อดีตนักร้องชื่อดังที่เพิ่งพ้นโทษ หลังจากติดคุกนาน 16 ปี วันนี้นะฮะช่องเล่าประวัตินะฮะจะมา เล่าถึงประวัติของแพท พาวเวอร์แพทนะครับ หลังจากที่แพท พาวเวอร์แพทได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำนะครับ เมื่อวันที่ 4 มกราคมที่ผ่านมานะฮะ หลังได้รับโทษในข้อหามียาเสพติด ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายและเสพ เป็นเวลา 50 ปี แต่ได้รับการลดโทษเหลือการจองจำเพียงแค่ 16 ปี 6 เดือนนะฮะ จนเป็นข่าวไปก่อนหน้านี้นั้น หลายคนอาจสงสัยว่าหนุ่มแพทคือใครและโด่งดังมากแค่ไหนในอดีตนะครับ แพทมีชื่อจริงว่าวรยศบุญทองนุ่ม เป็นที่รู้จักในวงการบันเทิงในฐานะแพท พาวเวอร์แพท โด่งดังในฐานะนักร้องนำวง Power Pat สังกัด GMM Grammy และยังมีผลงานในการแสดงละครหลายเรื่องที่โด่งดังในช่วงปี พ.ศ. 2543 ถึงปี พ.ศ. 2547 แพทเกิดวันที่ 22 พฤษภาคม พ.ศ. 2523 มีผลงานอัลบั้มเพลงชุดแรกชื่อ Power Pat กับค่าย Crunch Record สังกัดเบเกอรี่ มีเพลงดังอย่าง โรงภาพยนตร์และเพลงยาเขย่าโด่งดังในช่วงปี พ.ศ. 2543 ในปี 2544 วง Power Pat ออกอัลบั้มเพลงชุดที่ 2 ในชื่อ Power Pop คราวนี้ย้ายสังกัดมาอยู่ค่ายใหญ่อย่าง GMM Grammy มีเพลงดังที่เป็นที่รู้จักกัน ดีอย่างเช่นเพลง หลุดปากใช่ไหม หลังจากนั้นแพทแยกตัวออกจากวง Power Pat มีผลงานอัลบั้มเดี่ยวในชื่อ Pat Power Pat เป็นครั้งแรกในปี 2545 มีเพลงดังที่คุ้นหูกันอย่างดี เช่น มีคำเป็นร้อย ยังไงก็ลองไป search ดู YouTube ดูอีกทีแล้วกันนะฮะเพลง ด้วยหน้าตาหล่อเหลาและภาพลักษณ์ที่ดูดีนะฮะทำให้แพทได้โอกาสก้าวไปสู่วงการการแสดงละครจอแก้วหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นรันรักอันตราย ที่ได้เล่นร่วมกับแท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง พระเอกดังแห่งยุคและนิโคลเทริโอนะฮะ ออกฉายทางช่องททบ 5 รวมไปถึงละครทางช่อง 3 อย่างเฮี้ยวนักรักซะเลยที่หนุ่มแพทเล่นเป็นพระเอกคู่กับ พิมราเจริญภักดีหรือน้ำหวานซาซ่านะ นอกจากนี้แพทยังมีผลงานแสดงนำในละครเรื่อง Girl Club รับเอาคืนออกฉายทางช่อง ITV เมื่อปี 2545 ร่วมกับดาราดังในยุคนั้นอย่างเช่น เจมณฑลด้วย 6 พฤษภาคม พ.ศ.
2547 หรือเมื่อ 16 ปีก่อนแพทตกเป็นข่าวใหญ่ในหน้าหนังสือพิมพ์ เมื่อนักร้องดังที่เวลานั้นอยู่ในวัย 23 ปี ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจล่อซื้อยาอี พร้อมของกลางคือยาอีรวม 3,000 เม็ด ยาเคชนิดน้ำจำนวน 4 ขวด และกัญชา 1 ห่อ มูลค่ากว่า 2 ล้านบาท โดยแพทถูกศาลฎีกาพิพากษา ยืนตามศาลอุทธรณ์จำคุก 50 ปี และปรับ 1 ล้านบาท ระหว่างที่หนุ่มแพทถูกจำคุก มีสื่อหลายสำนักไปติดตามเรื่องราวการใช้ชีวิตของหนุ่มแพทในเรือนจำบางขวางจังหวัดนนทบุรี หลายครั้งโดยแพทได้รับการจัดให้เป็นนักโทษชั้นดี ทำหน้าที่เป็นครูดนตรีให้กับผู้ต้องขังคนอื่นๆ มีผลงานเป็นหนังสือ Pocket Book ในชื่อชีวิตที่ไม่มี Take 2 Power Pat หนังสือบอกเล่าเรื่องราวชีวิตที่ผิดพลาดจนอนาคตของตัวเองย่อยยับลงไปกับมือเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนในสังคม โดยเคยเปิดเผยถึงสาเหตุที่ติดยากับ เมเนเจอร์ออนไลน์ว่าเหตุผลที่ผมไปเสพยาเพราะผมรู้สึกว่าคนอื่นไม่เข้าใจคุยกับใครก็ไม่รู้เรื่องนะส่วนที่บ้านผมก็ไม่รู้จะไปคุยกับใครเหมือนรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจเราไม่ใช่เสพยาเพราะประชดชีวิต แต่ผมเสพยาเหมือนเป็นเพื่อนเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ชอบไปห้างไม่ชอบไปที่คนเยอะๆไม่ชอบชีวิตในมหาวิทยาลัย จะบอกว่าติสก็ได้นะ ผมรู้ว่ายาเสพติดมันไม่ดีแต่ตอนนั้นผมมองว่ายาเสพติดมันเป็นเพื่อน ตอนนั้นผมไม่ได้คิดค้ายาเสพอย่างเดียวแค่มีให้เสพก็พอแล้วตอนนั้นก็ติดยาหนักเลยแหละ แพทเรียนจบปริญญาตรี คณะศิลปศาสตร์นะ เอกสารสนเทศ ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชและที่พิเศษไปกว่านั้นเมื่อวันที่ 17 กันยายน พ.ศ. 2552 ทางกรมราชทัณฑ์ได้จัดพิธีมอบและฉลองปริญญาให้กับบัณฑิตในเรือนจำกลางบางขวาง และอนุญาตให้ครอบครัวของผู้ต้องขังเข้าร่วมแสดงความยินดีด้วย นอกจากนี้แพทยังจบปริญญาตรีใบที่ 2 ในสาขาสารสนเทศ และคณะศิลปศาสตร์นะมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชอีกใบในปี พ.ศ. 2557 ด้วย แพทได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำเมื่อวันที่ 4 มกราคม 2564 ในวัย 40 ปี โดย เป็นหนึ่งใน 117 คนที่ได้รับการอภัยโทษในโครงการโคกหนองนา แห่งน้ำใจและความหวังโดยแพทได้ให้สัมภาษณ์ว่าตนซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณและพระเมตตาที่ทรงมีพระราชทานอภัยโทษให้กับผู้ต้องขังใน ราชทัณฑ์ที่พระองค์ทรงให้โอกาสผู้ต้องขังได้กลับตัวเป็นคนดี ออกมาดูแลครอบครัวทำให้ ประโยชน์ให้กับสังคมนะและก็ประเทศชาติ ซึ่งตนจะรักษาโอกาสนี้เทียบเท่าชีวิตนะจะมุ่งมั่นทำความดีไม่หวนไปทำผิดกฎหมายไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดโดยเด็ดขาดเพราะตนได้ให้สัตย์ปฏิญาณเอาไว้ ถือเป็นคำมั่นสัญญาที่สำคัญของตน จากนี้ตนจะขอกลับไปดูแลครอบครัวก่อน หลังจากที่เฝ้ารอวันนี้มานานนับ10กว่าปีทำให้ตนรู้สึกอบอุ่นตื้นตันใจเป็นอย่างมาก เป็นวันที่ตนต้องจดจำไปจนวันตายเหมือนได้เกิดใหม่ นายวรยศหรือแพท พาวเวอร์แพท กล่าวอีกว่าตนต้องขอโทษกับทางครอบครัวที่ทำให้ลำบากกันมา 16 ปี หลังจากนี้ เหมือนตนปรับตัวได้ดีแล้วนะในอนาคตหลังจากบวชทดแทนคุณให้แม่แล้วนะตนจะกลับไปทำงานเพลงอีกครั้งเพราะตอนที่อยู่ใน ข้างในนะตนได้ทำเพลงเอาไว้เยอะทั้งซ้อมทั้งวางแผนที่จะกลับไปทำเพลงตลอดเวลาโดยคิดว่าจะกลับไปรวมวงเพื่อทำเพลงร่วมกันอีกครั้งนะเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ เมื่อได้ ฟังประวัติของ แพท พาวเวอร์แพท แล้วนะครับผิดถูกอันใดก็ ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็แนะนำติชมได้นะครับทางคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ